Suzuki ครับ มีตัวนี้มาโชว์น่าสนใจมากนะครับ ดูจากภายนอกเราจะเห็นว่าเขาคือรถแข่ง รถทางเรียบ รถสนาม เห็นไฟหน้าแบบนี้ Endurance แน่นอนนะครับ ซึ่งคันนี้แข่งในรายการ Endurance แปด ชั่วโมง และความน่าสนใจของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่สติกเกอร์ด้านหน้า นี่ ซี เอ็น Challenge ครับ ตัวนี้คือรุ่นการแข่งขันที่รถแข่งเนี่ยจะใช้พลังงานที่ก่อมลพิษน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่ง Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน อาร์ คันนี้สามารถที่จะทำสถิติของเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือความน่าสนใจนะ อืมผมก็ดูตอนแรก เออ มันก็รถแข่งธรรมดา ขายก็ไม่ขายแล้วเอามาโชว์ทำไม อ่ะ อันนี้คำเฉลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเป็นรถที่ได้ถูกนำมาทดลองใช้พลังงานทางเลือกใหม่นะ ซึ่งอาจจะเป็นอนาคตของพวกเราก็ได้นะครับ แล้วก็ที่มาจัดโชว์อีกหนึ่งรุ่นในคลาสของ Superbike นะครับ ก็คือนี่ครับ Hayabusa ครับ เป็นสีล่าสุดปีล่าสุดนะครับ คือเขายังคงเอกลักษณ์ความเป็น Hayabusa อยู่อย่างเหนียวแน่นจริงๆนะครับ ในส่วนของรถ Big Bike ที่ตั้งโชว์อยู่บน display ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นๆกันครับ มาดูในโซน Adventure ของ Suzuki กันนะครับ ชื่อเสียงของรถแนวนี้ก็คือ V-Strom นั่นเองครับ Suzuki ก็ยังจัดโชว์สำหรับตัวที่มีขายนะ ก็คือนี่เลย V-Strom เอส เอ็กซ์ ครับ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สี่ จังหวะคันนี้ ผมก็ได้ไปลองมาแวบๆหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดเต็มนะ ก็ถือเป็นรถที่มีความปราดเปรียวน่าสนใจคันหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานง่ายใช้งานคล่องนะครับ แต่นี่อาจจะดูคลาสสิกไปแล้วนะ ยุคนี้สมัยนี้สำหรับ หกห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ V นะครับ ก็คือเป็นสูตร V นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟหน้าที่ยังเป็นแนวทรงตั้งอยู่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น V-Strom แปดร้อย ดี อี ครับ ตัวนี้เพิ่มศักยภาพในการลุยนะครับ ด้วยการใช้วงล้อหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะ สังเกตนะ ล้อหน้า แปดร้อย ดี อี นะ เรามาดูของ หกห้าศูนย์ นะครับ หกห้าศูนย์ นี่ล้อหน้าจะเล็กกว่านะครับ อันนี้ก็ไกด์ให้ได้นิดนึงว่าถ้าเกิดวงล้อหน้าที่มันกว้างแบบเนี้ย ก็เหมาะกับการลุยทางที่ยากลำบากได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ดี อี นะครับ นี่ครับ นอกจากเรื่องของบอดี้รถที่แข็งแกร่งในสไตล์ standard แล้วยังมีการใส่ของเข้าไปเลย มีทั้ง crash bar มีทั้งกระเป๋า นี่สายเดินทางน่าจะถูกใจสิ่งนี้ ลุยขึ้นเขาไปตั้งแคมป์น่าจะเหมาะ แต่สีโทนนี้ดูแปลกตาไปเลยนะครับ ดำทองนี่ ล้อหน้า สูงทีเดียวมีใส่ อุปกรณ์ตกแต่งมาให้ นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น หนึ่งพันห้าสิบ ดี อี นะครับ สังเกตนะ ดี อี นะ เขาจะให้ล้อหน้าที่เป็นไซส์สำหรับการลุยมาเลยนะครับ ก็จะเรื่องความสูงนิดนึง แต่ว่าเสน่ห์ของการขับขี่ของรถ Suzuki นี่ บอกได้อย่างเดียวว่าต้องไปลองเองนะครับ และนี่ก็แปลกตามาอีกก็คือ แปดร้อย ดี อี สีขาวน้ำเงินนะครับ เหลืองน้ำเงินขาวน้ำเงินอยู่นี่แหละ คุมโทนกันอยู่นี่นะครับสำหรับ Suzuki นะครับ โซนสกูตเตอร์ครับ โซนสกูตเตอร์นี่ตัวขายตัวสร้างชื่อนะครับ Burgman สี่ร้อย ครับ ตัวนี้ ก็เป็นไซส์สำหรับนักเดินทางนิดนึง มีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งมาด้วยนะสำหรับใครที่ อยากได้สกูตเตอร์ touring นะใส่กระเป๋ามาให้เลยนะครับ คือเป็นรถที่ขับสบายอยู่แล้วนะครับอันนี้เรื่องของการเดินทางเนี่ยมันก็จะลดความเมื่อยล้าแหละ แต่ว่าข้อจำกัดในเรื่องของจุดหมายปลายทางแล้วก็เส้นทางนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นขาลุยนะ เป็นสายไฮเวย์แต่ว่าชอบเดินทางไกลนะการติดตั้งอุปกรณ์ประมาณนี้ก็เหมาะดีนะครับ มาดูกันได้นะครับ ซึ่ง Burgman เนี่ยเขาก็จะ มีในส่วนของ ซีรีส์รถเล็กด้วยนะครับ ก็จะเป็น Burgman Street นะครับ ซึ่งมีให้เลือก สอง รุ่นนะ จะเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ นี่จะ windshield สั้นแบบนี้นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น จี แอล นะครับ จี แอล นี่จะเป็น windshield สูง ซึ่งเราได้ ทำรีวิวกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งดาวเด่นสำหรับงานนี้ก็คือรถรุ่นใหม่ที่ Suzuki เพิ่งจะเปิดตัวจำหน่ายในงาน Motorshow ปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็คือ Suzuki Easy ครับ ถ้าติดตามกันจะเห็นว่าผม ได้ทำรีวิวตัว Suzuki Crossover ที่จอดอยู่ข้างๆไปแล้วนะครับ Easy เนี่ยจะมีความต่างนิดเดียวครับ ต่างตรงที่ว่า เขาจะมีตัวครอบเรือนไมล์มาให้ นะตัวนี้ตัวครอบเรือนไมล์มา และเขาจะใช้ Handlebar ที่ ต่ำกว่าตัว Crossover นะครับครับ Handlebar จะต่ำกว่า ที่เหลือนะ body รายละเอียด สเปค เครื่องยนต์ ยังเหมือนกันนะครับ ยังเหมือนกันนะ ก็ขี่ง่ายขึ้นนะครับขี่ดูดูแบบดูเป็นรถเมืองรถ ถนนมากขึ้นนะครับ ในขณะที่ crossover ตัวนี้นะ ก็จะยังคงคอนเซปต์ความเป็น automatic crossover คือตัวลุยอ่ะเป็นตัวลุยอยู่นะครับ นี่สีดำนะ อันนี้มันตัวสีเหลือง สีเหลืองก็จะสวยอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ถ้าเกิดรู้สึกว่าขี่รถออโต้สายลุยแล้วมันไม่ค่อยถนัดอ่ะ อยากได้รถเกียร์ก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ Raider J นะครับ crossover เหมือนกัน รุ่นนี้ก็ ขายดีนะ ถ้าในโซนของคนที่ใช้รถลุยจริงๆเนี่ย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจ
ลงจากรถ
ถ้าชอบความเร็วแรงของเครื่องยนต์แบบ twin cam ในรถ body เล็กบางต้องคันนี้ครับ Suzuki Raider อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ยังมีขายอยู่นะ ยังมีขายอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยากได้รถใช้ในชีวิตประจำวันครับ Suzuki Avenis นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หน้าตาดูดีน่ารักแบบนี้เลย Naked Bike ครับยังเป็นสไตล์ของรถที่มีเสน่ห์ในตัวของมันเองในเรื่องของความดุดันนะครับ Suzuki นำเสนอในเวอร์ชั่นของ จี เอส เอ็กซ์ แปด เอส นะครับ ซึ่งมีสีสันที่ น่าสนใจนะครับ แต่ด้วยความเอกมีเอกลักษณ์ของตัวรถเนี่ยมัน มันดึงดูดมากกว่านะ Suzuki เป็นอีกรุ่นที่มีดีไซน์เฉพาะตัวมากๆนะครับ หรือถ้าชอบสไตล์ fairing นะครับ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ แปด อาร์ นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ความสวยงามเนี่ย ผมต้องบอกว่าคนที่ ชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไกต้องมาดูรายละเอียดตัวนี้จริงๆ ผมเห็นผมยังรู้สึกแบบโอ้โห การออกแบบ เขาให้รายละเอียดที่ดีมากอะนะครับ ในโซนบิ๊กไบค์ของ Suzuki ก็ยังคงเสน่ห์น่าหลงไหลเอาไว้เช่นเดิมนะครับ แวะชมกันได้ที่บูธ Suzuki ในงาน Bangkok International Motor